วันนี้นะคะก็พวกเราก็อยากจะมา พูดถึงรายการตัวกอ on the Scene อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ที่เรากำลังจะลง ตอนแรกเนี่ยเราอยากจะเปิดด้วยเทปแรกซึ่งเป็นคุณพ่อของเราเหมือนแบบว่าให้ท่านอวยพรเหมือนเป็นการเจิมให้กับรายการ
พอเป็นจังหวะที่คุณพ่อป่วยด้วยความจิตใจที่แบบคือไม่อยากเอาพ่อมามามาล้อเล่นในในในช่วงที่พ่อกำลังป่วยก็เลยแค่คิดว่าณช่วงนั้นน่ะเอ่อที่ผ่านมายังไม่ลงกันดีกว่าเพราะว่ามันก็ยังไม่เหมาะสมอะเนาะแล้วก็ตอนนั้นคุณพ่อก็ยังแบบ
ยังไม่ลงดีกว่า
ยังทรงๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะจะดีหรือจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าณวันเนี้ย
มันเป็นช่วงเดือน
เราเราอยากเอามาลงเพราะว่าหนึ่งคือเป็นอ่าเป็นเดือนของวันพ่อ
พอ
นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือคิดว่าคนทั่วประเทศก็ต้องคิดถึงคุณพ่อฉลองภักดีวิจิตรทุกคนก็จะได้เหมือนได้คิดถึงพ่อได้คิดถึงความน่ารักของเขา
ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบเอ่อคิดถึงคุณพ่อมากๆนะครับผมและลูกๆคิดถึงแล้วก็ก็ฝากทุกคนคิดถึงเยอะๆด้วยเหมือนกันกับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับว่าว่าเอ่อมีทั้งบันเทิงมีทั้งทุกอย่างแหละครบรสนะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ ดูกันมากๆแชร์กันไปเยอะๆ
นี่คือรายการตัวกอ on the scene เย้
นี่คือรายการตัวกอ on the scene
มีแค่นิ้วกู เป็นยังไงนะรายการเราเนี่ยมันเป็นยังไง
รายการตัวกอ on the Scene เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกของเรานะคะ แล้วก็เป็นรายการท่องเที่ยว
ไม่ใช่ท่องเที่ยวหรอกสถานที่ที่เราแบบว่าไปถ่ายละครกันแล้วก็อยากพาทุกคนไปดูว่าสถานที่ถ่ายละครของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันต้องบุกป่าฝ่าดงไปแบบไหนลำบากขนาดไหนทะเลสวยขนาดไหนป่าสวยขนาดไหนแบบนี้เลยไปปิ้งไก่ตรงไหนอะไรอย่างแบบเนี้ย
เพราะว่าละครของเราเนี่ยอังกอร์เลือดเจ้าพระยา
ลิขิตแห่งจันทร์สารพัดเรื่อง
เออลิขิตแห่งจันทร์หลายๆเรื่องที่มันมีเรื่องเล่าอยู่ในละครนะคะ ที่เราต้องการถ่ายทอดออกมาในรายการตัวกอ
อืม
on the Scene ค่ะ
อันนี้พี่ก๊อฟนะครับก็วัยเด็กเหรอจำได้แต่ว่าตอนมต้นมปลายเลยอะไรเงี้ยก็แบบออกจากเกเรนิดนึงเรียนหนังสือก็ไม่ค่อยจะรักเรียนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ทุกคนด้วย
ทุกคนอย่าไปเอาอย่าไปเรียนแบบนะมันไม่ดีนะไปโดดลงโดดเรียนอะไรเงี้ยโดดเรียนจนแบบว่า
เออใช่
<laughs> สารพัดนักเรียนตามให้มากลับมากับเพื่อนอยู่ติดเพื่อนมากตอนสมัยมหกมห้ามหกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จบได้นะเราก็มาสอบ <laughs> ถือว่าอาจจะเกรดกลางๆหน่อยอะไรเงี้ยตอนเรียนมัธยมมาเนี่ยเกรดดีสุดสองคนนี้มั้งจำไม่ได้ละมีสมุดพกสมัยก่อนมีสมุดพกสมัยนี้มีไหมไม่มีเนาะ สมุดพกไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่มีเปล่าสมุดพกอะยังมีป่ะ
เขาแบบว่าเออใช่ใช่ใส่
ไม่แล้วพี่ก็มาแก้เกรดไว้ คือตกเลขไงแล้วก็แบบทำเป็นน้ำหกใส่ในสมุดพกใช่ป่ะให้มันเหมือนแบบว่าไอ้ตรงศูนย์มันลางๆออกไป
กลัวแม่ดุกลัวแม่ดุ
แล้วพี่ก็อุ๊ยน้ำหกใส่แล้วพี่ก็แบบว่าไปเอาปากกามาเขียนใหม่เป็นเกรดสองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆส่วนพี่กู๊ดเป็นไง
สารเลวมาก <laughs> บอกเลย
คือถ้าเรื่องเรียนนี่คือแบบแย่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
พอกันเลยสามคน
ไม่จริงๆคือ
เพราะว่าเป็นคนเรียนไม่ดีคือโอเคมันเหมือนมันดีอยู่แค่ประมาณแบบประถมต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนหลังๆก็เริ่มติดเพื่อนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีเกเรเกเรอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็โดดเรียนแบบโดดไปตีนุกโดดไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะวัยเด็กอ่ะมันเป็นวัยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยคือตอนไปกองถ่ายติดคุณพ่อคุณแม่ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องคิดมันไปกองถ่ายแล้วมันแบบมันมีแต่ความสนุก
ความสนุกไปเที่ยว
ได้เจอคนเยอะก็แบบไปด้วยแบบว่าความสบายใจโดยแบบว่ามีพ่อแม่เป็นที่พึ่งคุ้มครองให้เราอะไรเงี้ยพอมันโตขึ้นอ่ะก็จะแบบอยากเรียนรู้งานอะไรเงี้ยมันก็คนละแบบกันเลยจะคนละสไตล์
พี่จะบอกว่าพี่โดนหนักสุดเพราะพี่เป็นผู้หญิงแล้วก็เออนี่ค่ะเขาเคยข่วนหน้าพี่จนเนื้อหลุด เพราะว่าแย่งนาฬิกาการจำได้ยี่ห้อสวอชตอนนั้นกำลังกำลังดังใหม่ๆสมัยยุคเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบยื้อแย่งกันอย่างเงี้ยตอนหลังนางกลัวพี่จะได้ไงนางเลยเอาเล็บข่วนหน้าพี่ ขำอะไรเราเจ็บ
ข่วนอะไรบ้าเหรอจริงเหรอ
จริง
แกก็พูดไปเรื่อย
จำได้ตรงเนี้ยเป็นรอยเลยแล้วพี่ก็กลัวเสียโฉมมากเลยอ่ะตอนนั้นนั่งร้องไห้อ่ะแล้วคนเนี้ยเขาก็กลัวพี่แย่งหุ่นหุ่นยนต์เขาไง
พี่จะเป็นคนหวงของหวงทุกอย่างที่แบบเป็นของพี่ทุกอย่างกลัวเขาจะมาหยิบไปแล้วเขาก็หยิบไปจริงหยิบไปจริงพี่ก็แบบโวยวายว่าของพี่หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องไปเอาคืนให้อะไรอย่างเงี้ย
พี่เอาไปซ่อน
จะบอกว่าจนทุกวันนี้ยังเป็นเลยค่ะคือคนเนี้ยสมมติว่าเขาซื้อขนมมาในตู้เย็นแล้วเขาก็จะแช่ไว้แล้วคนเนี้ยเขาก็จะแบบไม่สนใจอะไรเลยในโลกใบนี้ใช่ป่ะเขาก็จะกินของทุกคนไปหมดแล้วนี่เขาก็จะแบบของหายไปไหนของหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยสรุปนี่ก็กินไปไงก็เลยไลน์ไปด่ากันในกลุ่มครอบครัวว่าแบบเอาของฉันไป
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตัวพี่ก็ก็อาจจะมีงานเบื้องหน้าบางเรื่องที่เล่นกับน้องๆอะไร <laughs> โผล่มาบ๊อบแบมแบมอาจจะมีช่วยเบื้องหลังบ้านนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้ไปช่วยเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดขายของนะไลฟ์แบบไลฟ์ขายของตัวเองตอนนี้ขายเป็นน้ำพริกหนุ่มนะแล้วแคบหมูหลักๆก่อนนะครับ
สำหรับพี่ก็ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดละครนะคะหลักๆที่ผ่านมาอยากจะบอกว่างานผู้จัดละครเนี่ยมันไม่ได้ง่ายหรือว่าโรยโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่แบบว่า
ทุกคนคิด
ทุกคนคิดคือมันมีหลายปัจจัยมากๆกว่าจะทำละครออกมาเสร็จในหนึ่งเรื่องตั้งแต่การเตรียมงานการเลือกเรื่องที่จะไปเสนอเลือกนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่ pre-production มาถึงช่วงถ่ายทำ production ต่างๆก็จะมีอุปสรรคมากมายมากๆโดยเฉพาะที่บ้านพี่เนี่ยจะเป็นละครบูนะคะบ้านพี่ยังใช้ระเบิดจริงอยู่ยังใช้กระสุนกระสุนไม่กระสุนแบงค์นะกระสุนไม่จริงนะไม่งั้นตายไปแล้วล่ะ หน้าที่ของผู้จัดเนี่ยคือต้องควบคุมทั้งหมดดูแลแบบว่าเหมือนเป็นหน้าตาของละครทั้งหมดก่อนที่จะออกมาสู่สายตาแฟนๆ
พี่ก็เป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นผู้จัดละครครับคุณพ่อฝึกให้ตั้งแต่ไปทำ report ทำ ซี ที ยู ทำ switching ก็คือกำกับรายการนะครับแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับสองแล้วก็ไปเป็นผู้กำกับคิวบูเรื่องอังกอร์สองแล้วก็อีกไปเป็นผู้ช่วยหนึ่งเลยแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือโดดเป็นผู้กำกับเลยแต่ละหน้าที่ที่ผ่านมามันใช้เวลาเหมือนคลุกคลีมานานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่าได้รู้ทุกขั้นตอนอ่ะตัดต่อตัดต่อก็เคยตัดก็เคยนั่งตัดนั่งตัดทั้งวันทั้งคืนมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอะครับว่าเราถูกฝึกมาแบบว่าในโรงเรียนในมหาลัยเงี้ยก็ไม่มีแบบนี้อะไรเงี้ยคืออยู่คุณพ่อมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าได้วิชาจากคุณพ่อมาเยอะประมาณนึงอะไรเงี้ย
จริงๆการรวมกันนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะจะเหมือนกับว่าได้ช่วยในสิ่งที่คนนึงไม่มีเช่นว่าพี่กู๊ดเนี่ยเขาจะถนัดกำกับดูทาง production พี่ก็จะดูแลบริหารจัดการกองส่วนพี่กอฟก็อาจจะแบบช่วยดูนักแสดงนักแสดงอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยพอทั้งสามคนมารวมกันนะมันเลยเป็นส่วนผสมที่ดีอะซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเราจะทะเลาะกันซึ่งก็ทะเลาะเนาะ สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับเราต้องหาจุดที่ดีที่สุดให้กับละครเรื่องนี้ให้กับจุดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันปรึกษาไปด้วยกันนะมันต้องผ่านไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกที่พี่เห็นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่คนเอามาล้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ชินไม่อินอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเหมือนมันยังไม่เหมือนยังไม่ค่อยมีโซเชียลเลยมั้งมันเรียกไอ้ปิ้งไก่ปิ้งไก่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบคอมเมนต์เมื่อก่อนคอมเมนต์ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังๆมาแบบว่าชักบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเอาเราไปผูกกับหนังเรื่องนู้นคือไปไปผูกกับทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด
คือตอนแรกอะเอาจริงเลยคือไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นได้ยาวนาน
มาถึงทุกวันนี้
ขนาดเป็นสิบสิบปีขนาดนี้อะไรเงี้ย
ไอซีนที่ปิ้งกันมันน้อยมากนะต่อเรื่องอะอย่างอังกอร์นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกฉากนะคือปิ้งน้อยมากนี่ปิ้งแบบไม่กี่ซีนเอง
จนทุกวันนี้แบบว่าละครเรื่องใหม่ๆของเราอ่ะก็คือกลายเป็นว่าเราจะต้องมีแทรกฉากปิ้งไก่เข้าไปจริงๆอ่ะเห็นพ่อแบบว่ามีฉากแบบปิ้งไก่ปิ้งปลาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าพอพอมาเป็นแบบช่วงหลังที่แบบพ่อมาทำละครอ่ะเอออย่างที่บอกว่าพี่กอฟเขาเล่นตลอดไงทีนี้พอพอเขาเล่นตลอดแล้วเขาก็จะเป็นเล่นเหมือนพวกเป็นแบบเป็นชาวป่าเป็นแบบพรานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่แบบ
ไม่แต่หนังแต่ละครส่วนใหญ่ของเราก็จะอยู่ในป่าไงคะ
ใช่เขาก็เลยเหมือนได้กินไก่กินปลาอะไรบ่อยอะไรเงี้ยแต่ที่เขาได้ทำมากสุดน่าจะเป็นเรื่องการปิ้งไก่พอเขาเล่นซ้ำๆซ้ำๆอย่างนี้ทุกเรื่องอ่ะมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
รางวัลคราวนี้เป็นทองใช่นะ
ถ้าพูดถึงฉลองภักดีวิจิตรน่าจะพูดถึงเรื่องทองทองนี้ก็คือแบบทุกภาคทองหนึ่งทองสองทองสามทองสี่เป็นเรื่องที่แบบว่ามีชื่อเสียงทำให้มีครอบครัวพี่ทุกวันนี้เพราะว่าเรื่องทองเป็นเรื่องที่แบบก่อกำเนิดเป็นคนแบบเป็นเรื่องที่สร้างสร้างรายได้ให้คุณพ่อเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสำหรับพี่นะคะ พี่ก็คิดถึงความทุ่มเทให้ความจริงใจทั้งหมดกับประชาชนคนดูค่ะ เพราะว่าคุณพ่อจะสอนพวกพี่มาเสมอเลยว่าเออเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องจริงใจกับประชาชนคนดูนะ จะต้องตั้งใจให้ถึงที่สุด จะต้องอินกับสิ่งที่เราทำให้มากที่สุด อินกับตัวละครให้มากที่สุด แล้วก็ต้องจริงใจก็คือว่าเราต้องทุ่มเททุ่มงบประมาณ ไม่ใช่ว่ามาถ่ายทำแล้วแล้วแบบว่าเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเออให้ผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้ผ่านๆไป ก็อย่างพี่เอาเป็นเสียงคุณพ่อแล้วกันเขาจะพูดถึงคุณพ่อพี่หมดเลยแล้วเขาจะทำเสียงเลียนคุณพ่อแบบเสียงแบบคุณพ่อได้หมดเลยเสียงใหญ่ๆอะไรเงี้ยเอ้ยด่าไอ้กล้วยอะไรเงี้ยทำได้ทุกคนอันนี้คือเอกลักษณ์ของคุณพ่อเลยถ้าแบบพูดถึงฉลองภักดีวิจิตรเนี่ยต้องมีคำด่าคำนี้ออกมาแล้วก็ต้องเป็นเสียงใหญ่ๆแบบนี้เวลาด่าอะไรเงี้ย
ทำดิ คือเวลาในงานเนี่ยเขาจะจริงจังมากมากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เสียงดังจนคนกลัว
ไม่ต้องมีโทรโข่งก็ได้ผู้กำกับคนอื่นเขามีโทรโข่งยังไม่มีโทรโข่ง
อันนี้พูดไปสามเขาแปดเขาก็สะท้อนไปจ้ะแต่ว่าพออยู่เวลานอกงานนะคะดิ้งเลยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยดิ้งชนแก้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สนุกสนุกนะไม่ใช่ถึงขนาดแบบว่าเมาไม้แบบว่าต้องค่ะ
กดดันอยู่เพราะว่าถูกแรงกดดันมาตั้งแต่เรื่องกำกับเรื่องแรกแล้วพี่กำกับเรื่องแรกเนี่ยเรื่องฝนเหนือจริงๆวัยวุฒิมันก็ยังเอาจริงแบบยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเนาะเด็กมากเลยอะ
ยี่สิบสองแล้วทำทำละครเรื่องแรกอ่ะมันก็มีความไม่น่าเชื่อถือด้วยความที่แบบว่าเด็กจะกำกับได้เหรอเด็กจะทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับกดดันที่ว่าหนึ่งกดดันเรื่องทีมงานนักแสดงอ่ะเขาก็จะแบบมองว่าเออเหมือนเราเป็นลูกพ่อเป็นเด็กเส้นหรือเปล่าความสามารถมีแค่ไหนทำไมถึงมากำกับได้ก็กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ก็ก็นานเหมือนกัน
กดดันแค่แต่แค่เรื่องแรกต้องมาแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็แค่คิดในใจเฉยๆแม่ก็บอกว่าเล่นให้ดีนะลูกพ่อมาเล่นเรื่องแรกอะไรเงี้ยไม่เป็นอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแถมโดนด่าด้วย แต่พอหลังจากนั้นก็ไม่มีไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกดดันนะครับ
คือสำหรับพี่อะพี่กดดันตัวเองค่ะเพราะว่าเฮ้ยบางทีไอ้สิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยเราเราจะทำได้ดีหรือเปล่าแล้วก็คุณพ่ออะเดินทางสายนี้มาตั้งแต่แบบว่ารุ่นบรรพบุรุษเลยอะทางด้านคุณพ่อคุณปู่คุณย่าคุณอาหรืออะไรเงี้ยมาทางด้านคุณแม่ก็คุณยายคุณป้าอะไรเงี้ยซึ่งเป็นผู้กำกับเขียนบทอะไรกันมาแบบทั้งนั้นอะไรเงี้ยจนมาถึงคุณพ่อซึ่งแบบคุณพ่อก็เป็นยุคที่เฟื่องฟูมากแล้วแบบสิ่งที่กลัวที่สุดเลยคือคนดูไม่ชอบคนดูแบบไม่อินอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ผลตอบรับก็แบบถ้าเกิดว่าคนดูชอบได้รับการตอบรับที่แบบเปอร์เซ็นต์ในการชอบมันมากกว่าแค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จละ
วันนี้นะมีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์มาด้วยสุด exclusive เลยก็คือใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณพ่อของเราคุณพ่อฉลองภักดีวิจิตรนี่เองนะครับเย้
พ่อดุตอนกำกับดุจริงไหม
จริงจริง
พ่อชอบแจกกล้วยจริงไหมคะ
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมผมก็ไม่เข้าใจนะเรามีแต่ระเบิดสิ่งของที่มีค่าเฮลิคอปเตอร์อะไรพวกนี้นะ
มีเพลงเพลงหนึ่งที่คุณพ่อน่าจะไม่รู้ด้วยแหละว่าตัวเองร้องเอาไว้
มันพยาค่ะ